ค่ะก็สวัสดีพี่ทีแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกคนนะคะก็บอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นการเล่าครั้งแรกเลยก็จะตื่นเต้นนิดนึงอาจจะมีพูดตะกุกตะกักไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ วันเนี้ยเราจะมาเล่าเป็นประสบการณ์ที่พบต่างแดนนะคะก็คือเป็นทริปที่เที่ยวที่หนึ่งอะค่ะ ก็เดี๋ยวให้ลองดูก่อนนะคะ ให้ลองทายกันดูก่อนนะคะว่าประเทศที่เราจะเล่าอ่ะหมายถึงประเทศอะไร ก็เดี๋ยวใบ้ให้นิดนึงก็เป็นประเทศที่ มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงที่สุดในโลกอะค่ะก็ลองพิมพ์กันทายมาดูนะคะว่าเป็นประเทศอะไร ค่ะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะก็ขอแทนตัวเองชื่อว่าเก๋นะคะแล้วก็ ชื่อทุกชื่อที่เอ่ยขึ้นมาก็คือเป็นชื่อที่สมมุติขึ้นทางนั้นนะคะ เรื่องเนี้ย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ5ปีที่แล้วค่ะก็เป็นช่วงก่อนโควิดก็จะมีเก๋พี่นุ้ยแล้วก็เพื่อนอีก2คนนะคะเราก็มีการวางแผนไว้ว่าเราจะไปเที่ยวทริปหนึ่งที่ต่างประเทศค่ะ ก็ก่อนเดินทางอะค่ะพวกเราก็จะมีการวางแผนเรื่อง ที่พักที่เที่ยวแล้วก็การเดินทางต่างๆค่ะที่พักอะค่ะเราก็จะเลือก มาจากเว็บไซต์หนึ่งอันนี้ ก็เป็นเว็บไซต์ทั่วไปอะค่ะก็โดยการดูที่ว่า ใกล้รถไฟฟ้าหรือเปล่า ราคาเหมาะสมไหมแล้วก็จะดูที่รีวิวด้วยว่ารีวิวดีหรือเปล่าอะค่ะสุดท้ายพวกเราก็ได้ที่พักที่ตรงตามที่เรา
อืม
request เอาไว้อะค่ะ
อืม
ค่ะ ทีเนี้ยก็พอถึงวันที่เดินทางใช่ไหมคะเราอะเดินทางเป็น flight ดึกพอถึงที่นู่นอะก็จะเป็นช่วงประมาณ ออกประมาณ9 โมง10 โมงประมาณนี้ค่ะเราก็ ออกจาก gate ออกจากตมเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปที่โรงแรมอะค่ะเพื่อที่จะไปฝากกระเป๋าก่อนเพราะว่าโรงแรมโดยทั่วไปอะค่ะเขาก็จะให้เช็คอินกันตอนบ่ายสองใช่ไหมแต่ว่าเราอะไปถึงประมาณเที่ยงซึ่งเขาอะยังไม่เปิดให้เช็คอินค่ะโรงแรมที่เราไปพักอะค่ะก็ดูทั่วไปมันก็เหมือนโรงแรมทั่วๆไปเลยไม่ได้ดูเก่าจนเกินไปไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วย ทีเนี้ย พอเราฝากกระเป๋าเสร็จใช่ไหมคะเราก็ไปช้อปปิ้งกัน ค่ะก็เดินทางไปช้อปปิ้งกันไม่มีอะไรอะค่ะแล้วทีเนี้ยพอตอนเย็นอะเราก็นั่งทานข้าวกันใช่ไหมคะ แล้วก็จู่ๆอะค่ะพี่นุ้ยอะค่ะเขาก็เหมือนกับว่าโผล่ขึ้นมาถามขึ้นมาว่า เออรู้สึกอะไรไหมแบบตอนเข้าโรงแรมอะ พวกเธอรู้สึกอะไรกันไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะด้วยความที่แบบว่าเราแค่เข้าไปฝากกระเป๋าเองนะจะรู้สึกอะไรหรอใช่ไหมเราก็ตอบไปว่า
อืม
เออก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะพี่เป็นอะไรหรือเปล่าพี่นุ้ยก็บอกว่า เออพี่ก็คงคิดมากเกินไปอะค่ะทีนี้ พอเริ่มดึกแล้วเราก็เข้าโรงแรมกันไปเช็คอินแล้วก็ ขึ้นที่ห้องพักกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าห้องพักอะค่ะจะเป็นห้องพักที่ ไม่ได้ใหญ่มากอะค่ะก็คือทางขวามืออะมันจะเป็นห้องน้ำใช่ไหมคะทางซ้ายมืออะมันจะมีตู้เสื้อผ้าถัดไปอะมันก็จะเป็นพวกโต๊ะเครื่องแป้งอืม เราแล้วก็มีเตียงสองเตียงก็คือมีเตียงที่ติดหน้าต่างกับเตียงที่ติดห้องน้ำเนาะ
อืม
เก๋อะก็นอนที่เตียงที่ ติดหน้าต่างอืม ค่ะทีเนี้ยเก๋ก็ขอตัวแบบเหมือนกับว่าขอไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวไหนจะไปเที่ยวอีกก็ด้วยความเพลียอะค่ะก็เลยขอตัวอาบน้ำก่อน
อืม
ค่ะพี่นุ้ยแกก็ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะแกก็จัดกระเป๋าของแกไปเรื่อยๆอะค่ะทีเนี้ย พอเก๋อาบน้ำเสร็จใช่ไหมเก๋ก็ มองไปที่พี่นุ้ยอะค่ะพี่นุ้ยอะแกก็มองไปที่ตู้เสื้อผ้า มองแบบนิ่งมากจนเก๋อะต้องเดินเข้าไปสะกิดให้พี่นุ้ยอะแกไปอาบน้ำต่อ ค่ะแล้วทีเนี้ยเก๋ก็ด้วยความเพลียเนาะเก๋ก็เลยขอแบบนอนหลับก่อนไปนอนหลับไปก่อน
อืม
อืมทีเนี้ยพอเช้าอีกวันหนึ่งอะค่ะ พี่นุ้ยอะเขาอะก็ตอนทานข้าวเช้าอะค่ะพี่นุ้ยแกก็สะกิดเก๋ถามว่า
อืม
เก๋เมื่อคืนนอนเป็นยังไงบ้าง หลับสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะเก๋ก็ ด้วยความที่เราเหนื่อยอะเนาะเราก็แบบ หลับลึกเลยไม่ได้อะไรเลยค่ะก็ตอบแบบก็เหมือนบอกพี่นุ้ยว่าก็ปกตินะคะอะไรอย่างเงี้ยเตียงก็ โอเคนะที่พักดีนะแบบแอร์ก็เย็นแต่ว่าเก๋อะรู้สึกว่าเก๋ได้กลิ่นอับๆนิดนึง
อืม
อืมใช่เราก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวให้แม่บ้านมาทำความสะอาดห้องดีกว่าเนอะอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ออกไป
อืม
เหมือนกับว่าก็พอแจ้ง front แจ้งอะไรเรียบร้อยแล้วอะเราก็ ไปเที่ยวกันต่อค่ะ เออแต่ว่ามันมีจุดสังเกตเออมันแปลกนิดนึงอะค่ะทุกเช้าอะพี่นุ้ยจะถามเก๋อย่างนี้ตลอดเลยว่า เป็นยังไงบ้างนอนสบายไหมอืม ค่ะ
อืมถามซ้ำๆทุกเช้าอืมอืม
ใช่ ใช่ค่ะก็แบบถามทุกเช้าเลยว่าเป็นไงบ้างเมื่อคืนหลับสบายดีไหมพอเราแบบเหมือนกับว่าเราไม่ได้แบบเหมือนเราก็ตอบไปเหมือนเดิมว่าก็สบายดีนะคะอะไรประมาณเนี้ยพี่หนุ่ยแกก็เหมือนกับว่าแกเหมือนมีอะไรจะพูดอะแต่แกแบบไม่พูด
อืมอืม
อืม
อืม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 
เสร็จแล้วก็ผ่านไปจนถึงคืนวันสุดท้าย เราก็นั่งเล่นกันไปปกติทีเนี้ยเหมือนกับว่าพี่หนุ้ยอะ แกก็เหมือนกับว่าคืนเนี้ยแกก็มาขอนอนด้วยแบบขอนอนที่เตียงด้วยได้ไหมพี่รู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายเลยอะเตียงมันแบบแอร์มันลงยังไงก็ไม่รู้พี่รู้สึกหนาวอะขอนอนด้วยนะอะไรเงี้ยเก๋ก็แบบ
อืม
ให้พี่หนุ้ยแกนอนด้วยอะค่ะ
อืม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 
ทีเนี้ย พอถึงวันสุดท้ายอะค่ะ ที่สนามบินเราก็เข้า gate กันปกติเนาะแบบระหว่างรอเครื่องอะค่ะระหว่างรอจะขึ้นเครื่องอะ เราก็คุยกันทั่วไปเกี่ยวกับทริปเกี่ยวกับการเดินทางอัพรูปอะไรกันไปแล้วพอทีเนี้ยพอทุกคนเงียบอะ พี่หนุ้ยอะแกก็ถามแกก็บอกว่า พี่มีอะไรจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของโรงแรมที่เราพักกันนั่นแหละ
อืม
อืมพวกเราก็แปลกใจกันเนาะเพราะว่าแบบเอ๊ะยังไง มีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นุ้ยก็ถามว่า จำครั้งแรกที่เราถึงแบบโรงแรมกันได้ไหมที่พี่อ่ะบอกว่า พี่อ่ะรู้สึกแปลกๆอ่ะพี่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะพี่รู้สึกแบบ อึดอัดยังไงก็ไม่รู้ อืมเก๋ก็
อืม
เหรอคะพี่นุ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็แบบมองหน้ากันแบบอืมเหรออย่างนั้นเหรอทำไมเราไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่นุ้ยก็บอกว่าหรือว่าอันเนี้ยพี่คิดว่าพี่อะคิดมากเกินไปหรือเปล่า
อืม
อืมพี่แบบพี่คิดมากอะไร
อืม
พี่คิดมากกันไปหรือเปล่าแบบคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ย พอตอนกลางคืนอะตอนที่เราเข้าห้องพักกันอะ อืมพี่อะรู้สึกเหมือนเก๋เลยนะที่แบบได้กลิ่นอับ แล้วก็พี่อะรู้สึกขนลุกแล้วก็แบบ เหมือนกับว่าอึดอัดอะค่ะ
อืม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 
อืม แล้วตอนที่เก๋ไปอาบน้ำอะ พี่ก็เปิดฟังเพลงของพี่อยู่ดีๆใช่ไหมอยู่ดีๆอะเพลงพี่ ก็เปลี่ยนไปเอง อืมพี่ก็เลยแบบเหมือนกับว่าสนใจมือถือมากกว่าทีเนี้ยเหมือนกับว่าหูพี่อ่ะก็ได้ยินที่ตู้เสื้อผ้าอะค่ะเหมือนกับว่าได้ยินเสียงแบบเคาะเบาๆแล้วก็
อืม อืมอืม
ได้ยินเสียงเคาะเบาๆประมาณเนี้ยค่ะ
อืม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 เหมือนแบบเคาะเบาๆอืมอืมอืม
อืมเสร็จแล้วอ่ะพอ ใช่เคาะแบบมันด้วยความที่ห้องมันแบบก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เล็กมากใช่ไหมมันก็อาจจะได้ยินนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าได้ยินเสียงแบบเล็บขูดกับ
อืม
ตู้เสื้อผ้าอะค่ะ ประมาณเนี้ย
อืม อืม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 
ใช่ได้ยินประมาณแบบ สักพักหนึ่งเลยจนแบบเราหันไปมองใช่ไหมคะทีเนี้ย รู้สึกตัวอีกทีอ่ะก็คือตอนเก๋อ่ะสะกิด สะกิดเรียกพี่อ่ะไปอาบน้ำพี่ก็เลยแบบรีบเก็บของแล้วก็รีบไปอาบน้ำ อืมแล้วพอแบบทุกคืนอ่ะที่พี่จะเคลิ้มหลับอ่ะพี่อ่ะมักจะได้ยินเสียงแบบเนี้ยตลอดตลอดทั้งคืนเลยแล้วก็เป็นทุกวันที่นอนที่โรงแรม
อื
อืม
มอืมอืม
ใช่พอคืนวันสุดท้ายอะค่ะที่ พี่ไปขอเก๋นอนด้วยอะวันนั้นอะที่เรานั่งคุยกันอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า ได้ยินเสียงแบบ ตู้อะมันเสียงมันไม้มันลั่นออกมาอืม ค่ะทีเนี้ยพอพี่มองไปอะ
อืม
พี่อะเห็นมือขาวๆซีดๆอะเกาะขอบตู้แล้วก็ ค่อยๆมีหัวโผล่ออกมา ลักษณะที่พี่เห็นน่ะก็คือเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผมยาวๆ
อืม อืม
กำลังแบบ มองมาที่พวกเรา แต่ว่าทีเนี้ยพี่อะหันไปเหมือนกับว่าจะหันไปมองหน้าเก๋ว่าเก๋เห็นเหมือนกันไหมแต่เก๋ก็แบบยังดูหลั่นล้าอยู่
อืม
<chuckles> คือตอนนั้นคือเก๋ก็ไม่รู้เรื่องเนาะเก๋ก็แบบดูหลั่นล้าอยู่ก็ไม่ได้อะไรพอพี่หนุ่ยอะหันไปอีกทีนึงอะผู้หญิงคนนั้นอะก็หายไปแล้ว
อืม อืมอืม โอ
ทีเนี้ยพอพี่แบบรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคมากพี่ก็เลยแบบ
้
ขอเก๋นอนด้วยทีเนี้ยกลางคืนเหมือนกันทีเนี้ย เหมือนกับว่าพอกำลังจะเคลิ้มหลับเหมือนกันแล้ว คราวเนี้ยไม่ใช่เสียงแบบเล็บที่ขูดแล้วอะไม่แค่แบบ เล็บที่ขูดกับตู
อืมอื้ม
เสื้อผ้าแล้วอะทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าเล็บนั้นอะเหมือนมาขูดรอบๆตรงแบบใกล้ๆพี่แบบรู้สึกอยู่ใกล้มากเลยแบบข้างเตียงนอนอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม โอ้ อืม
ใช่พี่หนุ่ยแกแบบแกก็แบบนอนไม่หลับเลยแบบทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมาถึงตอนเช้า อืม แล้วก็ ค่ะก็แบบ อันเนี้ยก็จะเป็นในมุมของพี่นุ้ยอะค่ะทีเนี้ย
อืมอืมอืม
ทุกคนคงแบบสงสัยกันว่า ทำไมเราไม่ถึงไม่เปลี่ยนโรงแรม
อ่าอ่า
เพราะว่า เรื่องเนี้ยคือพี่นุ้ยอะเป็นคนเดียวที่เห็น แล้วเหมือนกับว่าแกอะคอยสังเกตอาการพวกเราว่าแบบ
อืม อืม
รู้สึกเหมือนกันไหม แกก็เลยแบบไม่กล้าบอกพวกเรากลัวพวกแบบกลัวทริปมันกร่อยอ่ะอืม
อืม อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็ ที่ไม่เปลี่ยนโรงแรมอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วง high season ซึ่งโรงแรมอ่ะเต็มหมดทุกโรงแรมเลย อืม
อืม
ค่ะแล้วก็ทุกคนก็คงสงสัยกันเหมือนกันว่าทำไมพี่นุ้ยอ่ะถึงเห็นอยู่คนเดียว เพราะพี่นุ้ยอะค่ะเขาเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้ว
อื ม อืม
อืมค่ะ คือพี่นุ้ยอะเขามีเซนส์เพราะว่าแกเล่าให้ฟังว่า ตอนเด็กๆอะประมาณอายุประมาณ10 14 15ค่ะแกประสบอุบัติเหตุก็คือเฉียดตายมาแล้วอะค่ะ
อื
พอแบบ
ม
หลังจากนั้นอะแกก็เริ่มเป็นคนที่มีเซนส์ขึ้นมา
อืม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 
ค่ะ แล้วก็ โรงแรมที่ไปพักอะค่ะหลังจากนั้นอะประมาณปีหนึ่งหรือ2 ปีอะค่ะเราก็เลื่อนผ่านเนาะผ่านฟีดเล่นโซเชียลอะค่ะเราก็เห็นคอนเทนต์หนึ่งก็คือ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เช็คโรงแรม เหมือนกับว่าเช็คโรงแรมที่เกิดเหตุใน ประเทศญี่ปุ่น
อืมอืม
อ่า ทีนี้เราก็เลยลองเอาชื่อโรงแรมอะไป search หาดูเพราะว่าคิดว่าพี่นุ้ยอะเขาอำเล่น
อ่า
เออเราคิดมาตลอดเลยว่าอุ้ย
อยากลองดูอืมอืมอืม
ใช่เราก็เลยแบบคิดว่าแกอำเล่นแหละคงไม่มีอะไรขำๆอยากให้เรากลัวกันเฉยๆ
อืมอืม
พอลองเอาชื่อโรงแรมอะไป search ดูอะค่ะปรากฏว่าโรงแรมนั้นอะเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง ก็คือเป็น
อืม
แต่เราแค่แบบไม่รู้ว่าเป็นห้องไหนเท่านั้น
อ่าฮะอ่าฮะอืมอืมอื่ม
ค่ะ ใช ก็เรื่องมีประมาณเท่านี้ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ต้อง เฉลยไปด้วยไหมว่าโรงแรมที่เราไปอะประเทศที่เราไปก็คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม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 
อืม
โอเคคือเมื่อกี้ก็เดาเหมือนกันตัวพี่เองก็เดานะว่าน่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นแล้วก็น้องๆทุกๆคนเดาถูกหมดเลยว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืม
เออ คือ ถามงี้แล้วกันคงไม่ต้องบอกชื่อโรงแรมบอกแค่ย่านได้ไหมเผื่อน้องๆเขาอยากรู้กันมีใครอยากรู้ไหมว่าย่านไหนเออขอย่านได้ไหม
<chuckles> เป็นที่บอกกว้างๆแล้วกันเนาะเป็นย่านโตเกียวอยู่ที่โตเกียวอะค่ะ
อืม โอ้โหกว้างจัดเลย <laughs> โอเค
ใช่บอกย่านไม่ได้จริงๆค่ะแต่ว่า
เออ
อยู่ในเมืองโตเกียวแล้วกัน
โอเคได้ได้เลยนะฮะก็เอาเป็นว่าคือเรื่องเนี้ยมันทำให้มันยิ่งทวีคูณความน่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้โรงแรมที่ว่าเนี้ยมันดันเป็นโรงแรมที่มันเกิดเหตุจริงๆนะครับหลังจากที่น้องเขาไปเช็คกันนะฮะซึ่ง ด้วยความที่เอาจริงๆนะถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยก็คงไม่ได้รับรู้เนาะแต่ด้วยความที่พี่เขาอ่ะมีเซนส์เขาก็เลยรับรู้แล้วก็เออคิดว่าอย่างหนึ่งคือชื่นชมพี่เขาอย่างหนึ่งนะคือเขาไม่ กระตกกระตากอะแล้วก็ไม่ทำให้บรรยากาศมันดูน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมหรือว่าทำให้ทุกคนเขาดูตื่นตระหนกอะเขาพยายามเก็บอาการแล้วก็ค่อยมาเล่ากันหลังจากที่ทริปมันจบแล้วอะเอออันเนี้ยน่าชื่นชมมากนะครับแล้วก็ตัวของน้องเองที่น้องเก๋แล้วกันแทนว่าน้องเก๋นะน้องเก๋เองก็เอาจริงคือ มีประสบการณ์ร่วมแต่คือไม่ได้เห็นเลยตลอดทั้งทริปนี่หรือที่นอนอยู่ที่โรงแรมเราไม่ได้สัมผัสอะไรแบบนั้นเลยถูกไหม
เราเป็นพูดตรงๆเลยคือเราเป็นคนไม่มีแบบเซนส์หรืออะไรเลยคือเราก็หลับสบายตลอดทั้งทริปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีของเราอะค่ะ